สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลม มิถุน ตุลกุมนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ชาวตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้นะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ <coughs> อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ Queen ถือเหรียญค่ะ The Star นะคะ และเป็นไพ่ The Magician ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเคยคุยนะกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โดดเด่นมากๆนะคะ ในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะเป็นชาววันพุธค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมลัคนากุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือคนคนนั้นหรือตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียง มีคนรู้จักเยอะ นะ อยู่ในวงการบันเทิงอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเนี่ย ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะนิ่ง เหมือนกับต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างทำหน้าที่ ต่างคนต่างอยู่ในสเปซ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ความสัมพันธ์ ระหว่างคนสองคน ไม่มีความหวานเลย <laughs> นะคะ ไม่มีความหวานเลย บางคนอาจจะคบกันมาแบบนานแล้วแหละอยู่ด้วยกันมานานแล้วแหละนะคะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นรูทีนน่ะนึกออกปะประมาณว่าแบบตื่นเช้ามา อาบน้ำกินข้าวไปทำงาน เลิกงานกินข้าวอาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นชีวิตรูทีนของคนทั้งคู่นะคะเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูจืดชืดดูแบบ ไม่หวานไม่มี energy นะคะเลยนะคะ แต่ถามว่ามีความมั่นคงไหมใช่มันมีความมั่นคงอยู่นะคะความรัก แปรเปลี่ยน ไม่ใช่แปรเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นนะแปรเปลี่ยนเป็นความผูกพัน นะคะความหวานความ ฟู่ฟ้าความ fulfill นะคะในความรักในความสัมพันธ์เนี้ยมันเปลี่ยนเป็นความ มั่นคงสม่ำเสมอ นะดังนั้นไม่รู้สึกว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ามีการปรับไหมพยายามไหม มันก็มีค่ะตามหน้าไพ่พลังงานหน้าไพ่ก็มีแต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูตื่นเต้นมันดูแบบ มันดูมีอะไรอะมันดูมี energy อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะราบเรียบมากๆในอดีตที่ผ่านมาเนาะอาจจะแบบ ขาดความหวานขาดความมุ้งมิ้งอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังมีความมั่นคงให้แก่กันอยู่นะคะตรงนี้นะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ 8 ดาบค่ะ อัศวินถือไม้เท้าและเป็นไพ่7ถ้วยนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรืออาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนรักนะคะ อย่างที่ไม่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมามันนิ่งเนาะมันค่อนข้างที่จะราบเรียบนะคะความสัมพันธ์แบบรูทีนมากๆนะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้เริ่มที่จะมีการเคลื่อนไหว เริ่มที่จะมีการพูดคุยเริ่มที่จะมีความเขาเรียกว่าพยายาม ที่จะปลุกความสัมพันธ์ให้มันสดใสขึ้นมานะคะไม่ให้มันแบบราบเรียบไม่ให้มันแบบนิ่งเฉยจนเกินไป พยายามไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ด้วย นะคะตรงนี้นะ อาจจะเป็นตัวคุณที่พยายามหรืออาจจะเป็นตัวเขาที่พยายามก็ได้นะคะมันเหมือนกับว่าเอ้ยถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างอะไรแบบนี้ อาจจะมีการวางแผนแบบ เดือนหน้าว่างไหม อาทิตย์นู้นว่างไหม เดินทางกันไหมเปลี่ยนบรรยากาศกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการวางแผนที่จะเดินทาง วางแผนที่จะ ปรับเปลี่ยนบรรยากาศ นะคะปรับจูนพฤติกรรมนะคะให้กลับมาแบบมีความหวานนะคะให้กลับมามุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกันอีกครั้งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ของการแบบ ปลดปล่อยเป็นไพ่ของการเดินทางมีไพ่ของการแบบพยายามที่จะ สรรหาวิธีนะคะหรือว่า พยายามที่จะ เขาเรียกว่าออกจาก จุดที่เราอยู่อะหมายถึงว่าออกจากความอึดอัดออกจากความแบบรูทีนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงไปซะทุกอย่างของชีวิตแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะหาเวลารีแลกซ์กันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เป็นโอกาสเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าหากว่าคู่ไหนแบบ เริ่มรู้สึกเบื่อเริ่มรู้สึกแบบ ตื่นมากินข้าว อาบน้ำไปทำงานกลับมากินข้าวอาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าคู่ไหนเป็นแบบใช้ชีวิตแบบรูทีนแบบนี้อยู่นะคะ ก็อยากจะให้ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะคะไม่อย่างนั้น ความสัมพันธ์มันอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายลงได้นะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะ Emperor ค่ะ9เหรียญและเป็นไพ่ Lover นะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ โดดเด่นในชาวราศีเมษลัคนาเมษราศีมิถุนลัคนามิถุนหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์อย่างที่ไม่บอกว่า อยากจะให้ ปรับพฤติกรรม เก่าๆเดิมๆนะคะให้มันดีขึ้น ความเงียบ ความ ชิน อย่าชินจนชา นะคะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอย่ารอคอยที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนทำเพราะว่าตามหน้าไพ่เนี่ยบางครั้งบางที เราอาจจะรอให้เขาเริ่มก่อนอะไรแบบนี้ แต่คุณอย่าลืมนะว่า คุณอยากจะได้อะไรอยากจะได้ อะไรแบบไหนสิ่งไหนคุณต้องเป็นฝ่ายให้ก่อน นะคะตรงนี้มันคือพื้นฐาน นะคะแบบ ง่ายๆเลยอะคือพื้นฐานความคิดหรือว่าตรรกะง่ายๆเลยที่ ถ้าหากว่าเราอยากได้สิ่งดีๆจากคนที่เรารัก เราอยากได้คำพูดดีๆเราอยากได้พฤติกรรมดีๆเราก็ต้องทำให้เขาก่อนถ้าหากว่าเราพูดไม่ดีใส่เขาแล้วคุณจะคิดว่าจะให้เขาพูดดีใส่คุณมันก็ไม่ใช่ดังนั้นไพ่บอกว่าอย่ารอเพราะว่ามีหน้าไพ่ของคนที่รอ รอให้เขาทำก่อนรอให้เขาเริ่มก่อนรอให้เขาชวนก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเคนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ต่อให้มันไม่เกิดความน่าเบื่อหน่ายนะคะคุณก็ต้อง พยายามที่จะปรับ ด้วยตัวของคุณเองปรับจากตัวคุณก่อนชวนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันก็จะดีขึ้นนะคะสุดท้ายแล้วไพ่ ของความสุขความสมหวังก็มีขึ้นมาไพ่ Lover ก็ไพ่ The Lover ก็ขึ้นมานะคะไพ่ของความมั่นคงนะคะไพ่ Emperor ก็ขึ้นมาดังนั้นไพ่บอกว่าในอนาคตมีโอกาสที่ความรักนะคะจะกลับมามั่นคงจะกลับมาแบบ หวานจะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมันอยู่ที่ตัวคุณเลยนะอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะว่าคุณจะทำตอนนี้ หรือคุณจะรอให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาเกิดความเบื่อหรือว่าตัวคุณเนี่ยเกิดความเบื่อก่อนถึงจะทำนะคะ พยายามนึกค่ะพยายามที่จะย้อนเวลาย้อนอดีตนะคะพยายามที่จะแบบ เขาเรียกว่าเอาตัวเองเอาคู่ของเราเนี่ยนะคะกลับไปสู่ห้วงเวลาแรกๆนะที่เคยมีความรู้สึกดี ที่เคยแบบใจฟูอ่ะนะพยายามที่จะ สร้างบรรยากาศแบบนั้นนะคะมันจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ได้ดีมากๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ ไพ่8ไม้เท้า คิงถือเหรียญมีไพ่คู่ขึ้นมานะคะและเป็นไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม มีไพ่คู่ขึ้นมาก็คือควีนถือเหรียญกับคิงถือเหรียญนะคะพอกันทั้งคู่เลยคุณน่ะ ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบนะคะยิ่งคู่ไหนที่คบกันมานานอยู่ด้วยกันมานานแล้วยิ่งแบบ เงียบมากนะคะยิ่งแบบ นอนทุกวันนี้คือหันหลังให้แก่กันคนละมุมเตียงเลยอะไรประมาณนี้นะอย่านะอย่าเป็นแบบนั้นนะคะอย่าเป็นแบบนั้นไพ่บอกว่าอย่าเป็นแบบนั้นนะคะไพ่บอกว่า ให้พูดคุยสื่อสาร ให้พูดคุยให้สื่อสารให้วางแผนถามว่างานยุ่งไหม ภาระความรับผิดชอบเยอะไหมเยอะแต่ คุณอย่าเอาสิ่งพวกนี้มาเป็นข้ออ้าง มาเป็นอุปสรรคในเรื่องราวของความรักงานส่วนงานนะคะแบ่งเวลาให้ดีนะคะวางแผนพูดคุยเดินทางกระชับความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่า คือคนเราอยู่ด้วยกันแล้วอะค่ะก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็มีพื้นที่ของคนทั้งคู่นะคะที่จะ เขาเรียกว่า แบ่งปันความรู้สึกนะคะความรักให้แก่กัน นะคะตรงนี้นะไพ่บอกว่าให้คุยกันเยอะๆนะคะปรึกษากันเยอะๆนะคะ เข้าอกเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงบรรยากาศบ้างจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ